ข้าวเหนียวค่ะ แซ่บอร่อยหอมเลย แล้วก็ มี ผัก ขาดไม่ได้ ก็ มี ผัก เผ็ดมากๆขาดไม่ได้ แซ่บอร่อยหอมเลย สวัสดีค่ะ มาจ้ามากินส้มตำด้วยกันค่ะ วันนี้ไปสั่งตำโคราชค่ะพี่ๆค่ะ ตำโคราชแต่ละที่ก็ไม่ กินด้วยกันนะคะพี่ๆลืมเรียก น่าจะ แต่ที่ที่เคยกิน จะมีหมูยอด้วย อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาจ้ามากินส้มตำด้วยกันค่ะ วันนี้ไปสั่งตำโคราชค่ะพี่ๆค่ะ ตำโคราชแต่ละที่ก็ไม่ สวัสดีค่ะ มาจ้ามากินส้มตำด้วยกันค่ะ วันนี้ไปสั่งตำโคราชค่ะพี่ๆค่ะ ตำโคราชแต่ละที่ก็ไม่ ข้าวเหนียวค่ะ น่าจะ ชิมผัก ผักกาดขาวค่ะ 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 ก็ มี ผัก ข้าวเหนียวค่ะ ผักกาดขาวค่ะ ค่ะ ขาดไม่ได้ สวัสดีค่ะ มาจ้ามากินส้มตำด้วยกันค่ะ วันนี้ไปสั่งตำโคราชค่ะพี่ๆค่ะ ตำโคราชแต่ละที่ก็ไม่ น่ารัก สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลย เผ็ดมากๆไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โคราชร้านนี้ จะมีกุ้งแห้งแล้วก็ถั่ว รสชาติแบบอร่อยหอมเลย อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ ก็ มี ผัก เผ็ดมากๆอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติแบบอร่อยหอมเลย สวัสดีค่ะ มาจ้ามากินส้มตำด้วยกันค่ะ วันนี้ไปสั่งตำโคราชค่ะพี่ๆค่ะ ตำโคราชแต่ละที่ก็ไม่ เผ็ดมากๆ มากค่ะ แซ่บ เผ็ดมากๆก็ มี ผัก รสชาติแบบอร่อยหอมเลย ขาดไม่ได้ โคราชร้านนี้จะมีกุ้งแห้งแล้วก็ถั่ว อร่อยมากเลยค่ะก็ มี ผัก โคราชวันนี้ จะมีกุ้งแห้งแล้วก็ถั่ว
ก็ มี
ผัก ชิม